ไฮหวัดดีจ้าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mission Story Minecraft เอาชีวิตรอดที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยธรรมดาสักเท่าไหร่ เพราะจุดที่คุณเกิดมานั้นคือเกาะกลางแม่น้ำ และที่นี่นั้นคือจุด safe zone ที่คุณไม่สามารถทุบหรือวางบล็อกได้ และจะไม่สามารถมี monster เกิดได้ เว้นแต่ monster นอกเกาะมันจะเดินเข้ามานะ เพราะงั้นก็ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ นอกจากนี้ยังมีพ่อค้าถึง 12 อาชีพ ให้คุณได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนกับพวกเขา และพวกเขาเป็นถึงยศ diamond เชียวนะ เพราะงั้นต้องรักษาชีวิตของพวกเขาให้ดีล่ะ อย่าทำให้พวกเขาเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเชียวนะ เพราะหากพวกเขาหายไปแล้ว ไม่สามารถนำกลับมาได้นะ เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตไงล่ะ และหากไม่มีพวกเขาแล้ว คุณก็อาจจะไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของนั้นได้ เพราะงั้นปกป้องเขาให้เท่าชีวิตพวกคุณล่ะ ไม่แน่อาจมี monster มาขย้ำพวกเขา หรืออาจมีคนไม่ดีปองร้ายพวกเขาอยู่ก็ได้นะ อยากจะกระซิบบอกเรื่องสุดท้ายว่า นานๆทีเขาจะมีภารกิจมาให้คุณทำด้วยนะ เขาที่ว่าเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าใคร แต่ถ้าคุณทำภารกิจไม่สำเร็จ คุณจะโดนลงโทษนะ แต่ถ้าคุณทำสำเร็จคุณก็จะได้รับรางวัลตอบแทน เมื่อถึงตอนนั้นก็หวังว่าคุณจะทำภารกิจได้สำเร็จนะ สู้ๆเข้าล่ะ เหล่าผู้เล่นทั้งหลาย อันนี้ Beam มาในฐานะผู้สร้าง map นะคะ แล้วก็คอยดูน้องๆเล่น แต่ก็อาจจะเล่นด้วยบ้างบางครั้งนะคะ นี่ไง มีคนเข้ามาแล้ว อยากบอกว่าบริเวณนี้จะไม่สามารถทำลายได้นะคะ เป็นบริเวณสงวน น่าจะประมาณนั้น นี่แต่ไม่รู้อันนี้ตีได้ไหม ลองไหม <laughs> ยังตีกันได้อยู่ แค่ไม่สามารถทุบบล็อกได้ เก็บผลไม้ก็ยังเก็บได้อยู่ น่าจะแค่ทุบบล็อกไม่ได้อย่างเดียวนะคะ ที่เหลือน่าจะทำได้ เฮ้ย มาไง มาไงนี่ น้องมาแล้วคนหนึ่ง <laughs> พอออกนอกเขตแล้วก็จะสามารถทุบบล็อกได้ตามปกติเลยนะคะ เรา <laughs> อุ๊ย โดนตบแล้ว แล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้น แต่วันนี้ เขาทำอะไรครับ โอ้ย มีคนมาเพิ่ม ดูซิใครมา มิกกี้ น้องทันหรือเปล่า สวมวิญญาณ แล้วได้เก็บอามาดิโลด้วย ไปเลย แต่เราเล่นมั่งดีกว่า เราเหงา ตกลงมาจากที่สูง เกิดอะไรขึ้น ขโมยก่อนเลย ทุบได้ ขอไปแถวนึงแล้วกันไม่เอาเยอะ สำรวจหน่อย สำรวจหน่อย เกิดอาการแหลกนิดนึง มีแมวด้วย เดี๋ยวปลามาแลก มาตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ตีละครัง ปงเป้งปงเป้ง อ้าว ตีไม่โดนเหรอ แตกตื่นกันเลยทีนี้ ปงเป้งปงเป้ง จ้องอะไรจ๊ะ มีอะไรเปล่าจ๊ะ เริ่มมาของการเอาชีวิตรอดไหมครับ เราก็ต้องตัดไม้ นี่ ตัดเลย โอ้ my god ฝนตก ไม่ชอบเลย เราได้กล่องคามาเรียบร้อย ทำขนมปังก่อน ไม่งั้นเราจะหิวตุย ฟ้าผ่าด้วย จิ๊บจิ๊บจิ๊บ ซอมบี้ถือดอกไม้ น่ารักอ่ะ สวัสดีจ้า เอาดอกไม้มาให้เราเหรอ เขาน่าจะมาตีเรามากกว่า อุ้ย มืดแล้วเหรอ ว้า ว้าย ว้ายอย่ามานะ เฮ้ย monster เต็มไปหมดเลย เออ โอ้โห ตรงนี้เยอะกว่า ว้าย ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ย มีพีระมิดด้วย เราไม่เปิดดีกว่า เราแค่มาเล่นด้วยเฉยๆ ความจริงเรามีหน้าที่ดู คนอื่นเล่น แต่เราเบื่อ หนีเข้าบ้านเลย หนีเข้าบ้าน อี ขุด หาหินดีกว่า เฮ้ย จังหวะนี้เราไปดูคนอื่นดีไหม ว่ากำลังทำอ่ะ เรียบร้อย ดองไปแล้วหนึ่ง เราไปดูคนอื่นกันดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ไปเลย พลังของผู้สร้างแมป โอ๊ย กระตุก กระตุกมาก มาดูกันครับ โอ้ แค่เริ่มมาเขาก็มีโล่แล้วก็แร่แล้วนะครับ <laughs> หุย อีกจุก จุก จุก จุกมาสเตอร์ <gasps> เกิดต่อหน้าเลย พวกเขาจะทำกันยังไงต่อ คนนี้กลับมาตัดไม้ อ้าวไม่ใช่ วิ่งเข้าหมู่บ้าน อ้าวไม่ใช่ ทายไม่ถูกสักอย่าง ไปแล้วครับ จะเป็นเช่นไรต่อไป น้องจะรอดไหม เรียบร้อย กลับไปดูที่ safe zone ของเราดีกว่า <laughs> น้องคนนี้กลับมาแลกของนะคะ นี่ <laughs> ชาวบ้านรับหนีเลย แลกของเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> ไอ้น้องคนนี้ยังกลับไปสู้อีกเหรอ ใจเย็นนะ ไปตรงนี้เป็นรูแล้ว safe zone ของเราไม่น่าจะมี monster นอกจากไอ้ ซอมบี้น้ำใช่ไหมที่ใต้น้ำปะ จำชื่อไม่ได้แล้ว รู้แค่ว่าเป็นซอมบี้ อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ น้องคนนี้เขาดูเซียนมากเลยนะคะ ดู step การเล่นของเขาสิ ว้าว เอ็น้องคนนั้นไปไหนแล้วอะ แต่เราไปดูดีกว่า ปุ๊บ <laughs> ว่าเราอยู่ตรงนี้นี่ <laughs> นึกว่าหายไปไหน ไม่เก็บแต่แอบดูวิจะเผยเหยียบแถบไหมเนี่ย มา ย่อเลย แอบส่องซิมีอะไร โอ้มีเกาะม้าเพชรเลยนะ สมุดความคม3กลับมาหาเจ้า โอ้ ของดีนะเนี่ย โอ้ ต่อไปดีกว่า ให้น้องมาดู อันนี้มีคนมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้เห็นตอนเราหายตัวปะนี่ พวกเขาสองคน ได้เจอกับสมบัติล้ำค่า พวกเขาจะเผยเหยียบหรือไม่ ค้น มีสมุด enchant ดีๆอยู่นะครับ ถ้าคุณเลเวลมากพอคุณก็สามารถใช้ทั่งตีเหล็กได้ <laughs> เดี๋ยว เอาไม่ช่วยเพื่อนไหนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเขารู้ว่าในนี้ มีแร่ อ๋อ ยังรอลูรอลูคืออะไร รอลูคือ ยังรอเพื่อนอยู่ ขอถอนคำพูด ไปแล้ว ไปแล้ว น่าสงสาร เออเรียบร้อยมาแล้ว เขาเจอกับประตูนรกอีก มีอะไรนะ เราแอบดูได้ไหมอ่ะ อยากรู้จังมีอะไรอ่ะ แอบดูก่อนไม่ได้หรอ วิตัวนิ่มเยอะเลย ใช่ตัวนิ่มใช่ไหม ตัวนิ่มแหละ หรือตัวแข็ง น้องคนนี้ดูน่าเอ็นดูมาก เขาจะไปทางนู้นต่อเราไปสำรวจดีกว่าทางนู้นมีอะไร มีต้นไม้หนึ่งต้น <laughs> วายแม่ไม่โหลด จากการสำรวจนะครับ ไม่มีอะไรนอกจากแมปไม่โหลด แล้วมีผาหินสูงสูง สูงมาก หุยสวยอยู่นะที่ โอ้ อย่ามาสร้างบ้านบนยอดเนี้ยวิวดีจัดเลย แต่จะขึ้นจะลงก็ลำบากหน่อย อ๋อ อยู่ใกล้ safe zone เลยมาทำอะไรนี่ เฮ้ย มีอูฐด้วย อยากขี่อูฐ ไม่มีอ่านนี่ว่ะ นั่งเกอร์เลย นั่งเกอร์เลย นี่ได้ pickaxe เพชรแล้ว ไหนว่ะ นี่ ได้ของใหม่ปุ๊บ ของเก่าทำไง นี่ ทิ้งเลย ปุ๊บ ปุ๊บ นี่เรียกว่าเด็กเห่อของใหม่นะคะ ได้ของใหม่ของเก่าทิ้ง เหมือนตุ๊กตาเช่นกัน โยงไปเรื่องนั้นได้ไง บีไม่ใช่คนอย่างนั้น อุ้ยอันนี้ก็ขายได้นี่ ใช่ไหมเลโซนเนี่ย ขุดเลยขุดเลย เหมืองนี้ขอจองเลยละกัน ทางตัน ตันกว่าเดิมอีก ขึ้นเลย หมายถึงขึ้นข้างบนน่ะ เมื่อไหร่จะถึง อยากไปดูน้องแล้วว่าเป็นไง การอยู่คนเดียวมันเหงามาก ฉันจะขาดใจตายแล้ว <laughs> สุดท้ายก็ยังแวะขุดนะคะ เก็บทุกเม็ดจริงๆ ยกเว้น แร่นี้ ทองแดง หันไปเจอแร่อีก ขุดต่ออีก รออะไร โอเคเรา โอเค ตอนนี้เราก็ ถึงทางออกสักที เฮ้ย แวะขุดอยู่นั่นแหละ ว่าตัวเองก็เป็น ได้เวลาแอบดู จึ๊บ มาสร้างบ้านกันแล้ว สร้างใกล้พีระมิดกับหมู่บ้าน อ้าว เราเปิดอันนี้ดูได้ไหม ไม่ได้ แล้วอีกคนนึงล่ะ จึ๊บ คนนี้ตัดไม้อยู่ อยู่ไหน อ๋อ ด้านหน้าเซฟโซน เดี๋ยวทำไมไม้มันมีตอนนึงอยู่อย่างเงี้ย น้องสร้างฐานบ้านไว้ใช่ไหมของบ้าน เฮ้ยแบบ เป็นไรบักครับนี่ เป็นไร โอเค โอ้ย กระตุก กระตุก สู้ชีวิตมาก นี่เราไปสร้างบ้านบ้างดีกว่า โดนไหนครับ ทิ้งเลย บัวทิ้ง บ้วน <laughs> สวัสดีค่ะ อ๋อ ไม่เอาไม่เอา พี่แค่มาเล่นแก้เบื่อเฉยๆ ไม่เป็นไร นี่มีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้ว ไม่ แค่มาเล่นเฉยๆ ไม่มีเครื่องปรุงยาด้วย ถ้าเกิดเราวางกล่องค้าไว้ <laughs> สรรหาทำอ่ะ ได้ไหมไม่รู้แต่ลองก่อน บักทีมีหา โหดเกิน พี่ก็โหดเกิน เฮ้ย สร้างบ้านอย่างสวย แล้วเราไปดูบ้านเราที่สร้างตั้งนาน สร้างตั้งนานหลังแค่เนี้ย เนี่ย หลังเท่านี้ มาเราลองดูจะนอนได้ไหม เฮ้ยนอนได้ ทั้งที่หัว ติด เรารีบปิดคลิปดีกว่าไม่ไหวแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Minecraft Mission Story ที่ไว้สำหรับน้องๆเล่นแต่ตัวเองเล่นเองสนุกเอง ถ้าใครสนใจเข้ามาเล่นก็สามารถเข้ามาใน Discord ได้นะคะ แล้วก็ส่ง Xbox เข้ามาเพื่อร่วมเล่นด้วยกันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว่าไงจ๊ะน้องแมว